ตัวใหม่นะครับที่ทำมา นั่นคือ เป็นตัวเต้าย้ายแหนบที่ เป็นก้อน CNC ร้อยเปอร์เซ็นต์ วันนี้จะพาเพื่อนนะฮะมาดูกับอุปกรณ์นะสำคัญอีกหนึ่งชิ้นนะครับสำหรับงาน ย้ายแหนบเป็นตัวล็อกสาแหรกก็คือลักษณะหน้าตามจะเป็นอย่างนี้ ก็คือทั้งชิ้นเลยนะเพื่อนๆคือทั้งชิ้นเลย
Set up by N R S Shop.
นะครับ สวัสดีครับก็พบกับพี่น้อง NRS อีกแล้วนะครับ วันนี้จะพาเพื่อนนะฮะมาดู กับอุปกรณ์นะครับที่เรียกว่าสำคัญอีกหนึ่งชิ้นนะครับสำหรับงาน ย้ายแหนบนะครับโดยทั่วไปนะฮะก็อย่างที่เห็นก็คือจะเป็นในลักษณะของเหล็กพับนะฮะแล้วก็ ทางร้านของเราเนี่ยก็จะมี เขาเรียกเป็นตัวล็อกสาแหรกนะครับเป็นตัวล็อกสาแหรกก็คือลักษณะหน้าตามจะเป็นอย่างนี้ นะครับไม่ว่าจะเป็นตัวเงินหรือตัวดำนะครับ จะเป็นงาน อันนี้เรียกว่าตัวล็อกสาแหรกนะครับแต่ว่าตอนนี้นะฮะเรามี สินค้าตัวใหม่นะครับที่ทำมา นั่นคือ เป็นตัวเต้าย้ายแหนบที่ เป็นก้อน CNC ร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็คือทั้งชิ้นเลยนะเพื่อนๆคือทั้งชิ้นเลยก้อนเหล็กทั้งชิ้นเลยนะครับเนี่ย นะครับ แล้วก็ กัดกลึงนะครับ ออกมาให้มันเป็นหน้าตาแบบนี้ นะครับให้มันเป็นแบบเป็นก้อนเหล็กทั้งชิ้นเลยนะฮะโดยที่ไม่มีเหล็กเชื่อมต่อ แบบลักษณะตัวเก่าเหล็กพับของผมอะ่ะก็คือจะมีตัวล็อกนี่แหละแต่ว่า ยังคงเป็นปีกมาเพื่อที่ประกบกับก้อนเต้าย้ายแล้วก็เชื่อมติดเพื่อที่จะล็อกสแลกนะฮะแต่ตอนนี้นะฮะ ตัวใหม่ของเราเนี่ยนะครับ เป็นก้อนเหล็กทั้งก้อนเลยนะฮะแล้วก็กลึงมาเป็นลักษณะเป็นชิ้นเดียวกันทั้งชิ้นเลย เพื่ออะไรนะฮะ เพื่อหนึ่งพัฒนางานของเรานะครับของ NRS ของเรานะฮะสองนะครับ เพิ่มความแข็งแรง นะฮะเรียกว่าถ้าเป็นจุดนี้เรียกว่าสาแหลกเนี่ยไม่มีโอกาสที่จะดิ้นซ้ายดิ้นขวาแน่นอนนะฮะเพราะว่าไม่มี รอยเชื่อมใดๆนะฮะใช้ความแข็งแรงหนามากล็อกอยู่นะครับสาแหลกเนี่ยไม่ไม่ไม่บิดซ้ายไม่บิดขวาแน่นอนนะฮะ สามนะฮะก็คือเรื่องของความสวยงามนะฮะ หนึ่งพัฒนางานสองความแข็งแรงนะครับสาม ความสวยงามที่ตามมานะฮะนั่นก็คือรถคุณเนี่ยนะครับติดตั้งกันซื้อกันมาเนี่ย กระบะเดี๋ยวนี้นะครับราคาล้านนะเป็นล้านนะแปด เก้าแสนเนี่ยขั้นต่ำนะครับรถตัวสูงนะครับแน่นอนก็ต้องมีล้านต้นๆนะครับ แล้วกับอุปกรณ์พวกนี้ นะครับปกติย้ายแหนบอยู่ที่ ห้าพันห้าร้อย นะฮะ ห้าพันห้าร้อย แต่ถ้าเป็นตัวนี้เนี่ย ก็จะเพิ่มอีก หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะครับต่อคู่นะฮะต่อคู่ต่อเชื่อมต่อการติดตั้งนะฮะก็จะรวมเป็น พร้อมติดตั้งอยู่ที่ เจ็ดพัน บาทนี่คือจัดส่งทั้งหน้าทั้งหลังนะครับแต่เราให้เป็นตัว CNC ตัวนี้นะฮะซึ่ง นะครับหล่อและเทพไม่เหมือนชาวบ้านเขาแน่นอนนะเพราะว่าอุปกรณ์ของพวกเราเนี่ยมันมักจะไม่เหมือนใครอยู่แล้วนะฮะเราจะพัฒนางานของเราไปเรื่อยๆนะฮะ นะครับนี่ก็จะเป็นแบบนี้เลยสำหรับงาน CNC เหล็กทั้งดุ้นนะฮะทั้งดุ้นจริงๆนะครับสำหรับเปรียบเทียบกับตัวเก่านะฮะตัวเก่าสังเกตนะ นี่ตัวนี้ก็ยังคงเป็นมีรอยต่ออยู่นะครับนั่นก็คืออ่ายังใช้น็อตล็อกอยู่นะครับอันนี้ก็ยังดีนะครับเนี่ย อันนี้ก็คือสวยงามนะแต่นี้เป็น วี หนึ่ง เป็นตัวเวอร์ชั่นก่อนที่เราจะพัฒนาเป็นตัวเหล็กทั้งดุ้นนะฮะก็เลือกเอาได้นะครับเลือกเอาได้ทุกอย่างแข็งแรงเหมือนกันหมดนะฮะแต่ว่าความสวยงามแล้วก็ความชอบที่แตกต่างกันไปนะฮะก็อยู่ที่ว่าเพื่อนๆนะฮะจะชอบแบบไหนจะเอาแบบนี้ นะครับหรือว่าแบบนี้นะฮะนี่เหล็ก CNC ทั้งดุ้นนะฮะก็เป็นผลงานของเรานะฮะถึงลำดับขั้นการพัฒนาของเรานะก็ฝากเพื่อนๆไว้ด้วยนะครับกับงานย้ายแหนบมาตรฐาน CNC ของแท้นะครับต้องที่ เอ เอส เลยนะสวัสดีครับ
Set up by N R S Shop.